สวัสดีครับ นี่คือ Rhythmic Training แบบ Compound Time ข้อที่ 44 ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขออธิบายให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ ใน Compound Time หรืออัตราจังหวะพิเศษนี้ ถ้าทำเป็นแบบฝึกออกมาให้ละเอียดจริงๆ ผมไม่แน่ใจนะครับว่า 200 ข้อมันจะจบหรือเปล่า ผมก็เลยตัดสินใจทำแบบฝึก Compound Time ให้มีเนื้อหาเท่าที่คิดว่าทุกคนน่าจะเจอในเพลงที่เล่นเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่พูดแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่ามันง่ายๆนะครับ กว่าจะจบ 61 ข้อนี่ก็หฤโหดกว่า Simple Time พอสมควร ทั้งที่ Simple Time มีตั้ง 91 ข้อ คือซ้อมจนจบได้นี่ความสามารถในการทำความเข้าใจกับจังหวะก็พอตัวเลยนะครับ และตั้งแต่ข้อนี้จะเริ่มใช้ทายโน้ตแล้วนะครับ เริ่มเลยนะครับ เตรียมตัวครับ รอบที่ 1 1 และ 3 2 และ 3 1 และ 2 และ 2 และ 3 1 และ 3 1 2 3 และ 1 และ 2 3 2 และ 1 2 และ 3 และ 2 และ 3 และ 1 และ 3 1 2 1 2 และ 2 และ 3 และ 1 และ 2 3 และ 1 3 2 1 2 และ 3 และ 1 3 และ 2 3 รอบที่ 2 1 และ 3 2 และ 3 1 และ 2 และ 2 และ 3 1 และ 3 1 2 3 และ 1 และ 2 3 2 และ 1 2 และ 3 และ 2 และ 3 และ 1 และ 3 1 2 1 2 และ 2 และ 3 และ 1 และ 2 3 และ 1 3 2 1 2 และ 3 และ 1 3 และ 2 3 รอบที่ 3 1 และ 3 2 และ 3 1 และ 2 และ 2 และ 3 1 และ 3 1 2 3 และ 1 และ 2 3 2 และ 1 2 และ 3 และ 2 และ 3 และ 1 และ 3 1 2 1 2 และ 2 และ 3 และ 1 และ 2 3 และ 1 3 2 1 2 และ 3 และ 1 3 และ 2 3 รอบที่ 4 รอบสุดท้าย ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ในข้อที่ 45 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ